วิลลี่ ไหวไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฟ้า บ๊ายบาย อ่ะ เกือบหน่อย วิลลี่ วิลลี่ บาย ไปกันต่อครับทุกคน ไปไหนนะสกาย ไปไหนนะ
ยังไม่ลงเลย
ไม่ จะไปไหนตอนนี้
ไปโรงเรียน
โรงเรียนอะไร
ไปหาเธอได้เปล่า
อ่ะ
เนี่ยจะไปโรงเรียน ไปหาเธอได้เปล่า
ตื่น
ฮะ
ฮะ
ไปหาเธอได้เปล่า
ไม่ได้
อ่ะ ไม่อยากทราบว่าคนไทยโสดไหม
โสดค่ะ
ขอจีบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เนี่ยจริงเหรอ สวัสดีตอนเช้า วันนี้พวกเราก็จะฝึกประสบการณ์ใช่ไหม วันที่อะไรล่ะ
วันที่ 4
4 แล้ว
ใช่ พรุ่งนี้วันสุดท้าย
ไปดูคลิปด้วยนะ คลิปแรกลงแล้วนะ ลงเมื่อวาน
เออ คนดูไปดูด้วยนะ
ใครดูไม่มีผู้ดู มีน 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 ตื่น นี่คือข้าวของที่ใช้ไปหาเด็ก กาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย อ้าว คุณมิ้นตื่นแล้ว โอเค โรงเรียนอะไรคะ This one อะไรนะ ป่าแพง วัดป่าแพง โอเค ตื่น ตื่นค่ะ บาย กาย บาย ลงดิ บาย เดี๋ยวจะหลับละ โอเค ต่อไป ก็เหลือแค่พวกฉันสามคน นี่ นี่คือสภาพ เราจะหลับกันแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
And
Know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood ran out, don't wanna no one else. That's what I used to know. Reset my life after you.
Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done.
บาย บายบายหน่อย เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปเข้าแถวหน้า สธ. ค่ะ
เราจะไปเข้าแถว ไป โอเค โอ้ บายบาย
ทั้งหมด แถวตรง ทั้งหมด พัก
คารินแกล้ง เหนื่อยไม่ไหวแล้ว เหนื่อยไม่ไหวแซ่บ มาหลบจิ้งจกเนี่ย เห็นไหม คนผู้ร้าย ผู้ร้ายอยู่ในรถ ผู้ร้าย ผู้ร้าย ผู้ร้ายอยู่ในรถจะจับจิ้งจกใส่พวกเรา ไม่ไหว ถ่ายไปแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้จิ้งจกอยู่ตรงนี้
แล้วก็คนร้ายอยู่ตรงนี้
มีคนร้ายอยู่ตรงนี้ คนร้าย โอเค อ่ะ เฮ้ย
กรุณากลับมานั่งที่เดิม
โอเค มันไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
ไปแล้วกูจะไปกลับไปนั่งที่เดิม
มาอยู่
มันไปแล้ว
ไปแล้ว
จีนใช่ไหม
ไม่ใช่มาอยู่ฝั่งนี้เนอะ
ไล่ไปแล้ว
กูนี่ตนารถนะเพื่อน
เฮ้ย ไม่ต้องเอาไปไปเลย
ไม่ต้องเอาไปอะไร
เอ้ยเดี๋ยวจะตีช่วยถ้ามันกัดอ่ะ ไปเลย
รองเท้ากูอีก
ไปนั่ง
เธอเหยียบรองเท้าฉันนะวิมันสลี
โอ้โหฉันกลัวมากนะเธอฉันใจไม่ดีเลยนะ
เหนื่อยมากเลย รอเพื่อนเพื่อนยังไม่มาเลย ไหน เขากลับมากันแล้ว
หมดวาระการสอบสอนแล้วเย้
มาแล้วค่ะ เย้
ต้อนรับค่ะ หมดวาระการสอบสอนแล้วเย้
เย้
ตื่นอีกทีวันอาทิตย์วันเสาร์ไม่มีอยู่จริง
เย้
กายไปพี่กาย
เย้จบแล้ว
การไปจบแล้วไม่มีที่แล้ว
เย้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาด บาย บาย บาย
บาย
ปิด